ครับผม หมองนี่อีกไม้หนึงเนาะครับเนาะ ไม้มือเศร้านี่ครับผม ไม้มือเศร้านี่เนาะครับเนาะที่ติดหนูครับผม นี่ครับบรรยากาศที่ผมถ่ายไปเนาะครับเนาะ วันนี้ผมมาใส่หมองนี้ครับผม นี่ครับ ของเขาโคตรนี่ครับ เขาใส่ขยับไปข้างในอีกเปิดทามันมีหนูอีกเนาะครับเนาะไปครับอยากกลับนึงครับผม เพราะว่ามันมีเปียวอยู่นี่ครับผม ผมได้ไปแล้วตัวนึง เข้าไป ไปรุ่นกันครับผม หามึงอีกครับผม เทีย มีหนูลงเข้ามาเนาะครับเนาะ ผมใส่น้ำปลาอ้อยนี่นะ มันใส่น้ำรองน้ำนี่บ่เพิ่ง ต้องเป็นมีหนูเที่ยวครับผม เดี๋ยวเราใส่หม่องรองน้ำนี่เนาะครับเนาะนี่ครับผม นี่ละ ลองมือครับหลังสุดท้ายแล้ว นี่ครับผมก็ได้ทำการใส่แล้วเนาะครับเนาะนี่ครับผม บ่ได้มัดไว้พร้อมครับผม3-4กับเหนือบ่ได้มัดเสียกบ่มีครับลืม นี่เนาะครับเนาะมาลุ้นกันครับผม มาลุ้นกันมื้อเช้าเนาะครับเนาะติดตามครับ ครับผมสรุปสวัสดิ์ตอนเช้าครับผม มายามกลับครับ นี่ครับผม เอาครับมานะครับผมแต้มหนึ่งครับ นี่เนาะครับเนาะ เป็นหนูน้องขาวครับมื้อนี้ เป็นไม้ต่อไปครับผม ได้เป็นอีกกลับนึงครับ จะมาบ่ลัน เอาลันครับผม มีตัวหนึ่งครับผม ลันอยู่ นี่ครับหมายสองครับผม หมายที่สองครับผมท้องขาวคือกันครับ เก็บอย่างเดียวครับผม มาแล้ว หลังต่อไปครับ หลังนี้ว่าไง โอ้ โอ้หลุดครับผม โอ้ไม้นี่ไงหลุด ปาดพี่น้อง ครับกลับไปคุณครับ โอ้หนูใหญ่เด้ครับ บอยู่ครับพี่น้อง โอ้บ่อยู่ครับกินข้าวโพดจนเบิดครับ เดี๋ยว เอาไว้นี่ครับกับนี่ ผมจะเอาไว้นี่เนาะครับเนาะผมจะมาใส่อีก ขากลับครับ หลังต่อไปครับผม เสียงไก่ ผมหนึ่งผมใส่นี่ อยู่หัน สอง สอง เดี๋ยวผมไปหากลับก่อนครับผม อีกอันนึงอยู่ใส่บ่ครับ ครับพี่น้อง นี่หลังนึงครับ ลั่นบ่ถือครับขอโคตรหักกระหายครับผม นี่ครับ มึงลงร้อย บ่ถือครับ โอ้บ่อยู่ครับผมหนูใหญ่อยู่ดอกนี่ นี่หนูใหญ่อยู่ บ่ถือครับผมเดี๋ยวจะมาแก้มือใหม่ครับ หมายนี้ครับ หมายต่อไปครับ มาใส่กับ10หลังครับผม นี่ โอ้นี่ไปหยามุน นี่บ่ลั่นครับ ไม้นี่บ่ลั่นครับผม นี่ครับ เดี๋ยวขอเก็บก่อนเด้อครับเด้อ ไปรุ่นไม้ต่อไปครับ ใช่ไม่ใช่เหรอ ทางพี่ ไม้นี่ โดนหรือไหม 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 โดนไหม แต่ข้าวโพดหาย โอ้โหข้าวโพดหายครับ ไม่มีอะไรเลย ทำไมกลับไม่ลั่นครับ โอ้ยข้าวโพดหายครับผม ขับบ่ลั่นครับผม ผ่านแล้วนี่หนูไงครับผม ถือครับผม หมายต่อไปครับ หลังสุดท้ายครับผม หลังสุดท้าย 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 ไม่มีครับผม เหี่ยวครับ ร่องน้ำครับ เหี่ยวเลย เหี่ยวครับ อีกหลังนึงใส่ไปใส่บ่ครับผม เอา จังใดก็มีผลงานให้พี่น้องเขาเบิ่งคือเก่าครับตะเวนยามมื้อเช้า คือเก่า